ตายหงายอยู่ยังอยู่เป็นแสนเทื่อล้านเทื่อยังมันหอดอยู่ แต่ว่าเราต้องเฮ็ดเอาไว้ตั้งความปรารถนาไว้ว่าในอนาคตข้างหน้าเราอยากพ้อพระศรีอริยเมตไตรในฐานะที่เพิ่นทรงมาตรัสรู้เป็นพระเจ้า เราก็ต้องว่าแนวนั้น ถึงแม้ว่าในชาตินี้มันสิบ่เป็นหยังก็แล้วแต่แต่ว่าเราอันนั้นเอาไว้ เฮ็ดเอาไว้ตั้งเอาไว้ เมื่อฮอดเวลามันก็สิไปตามของมัน เอิ้นว่าอัตโนมัติ ยายรู้จักเนาะคำว่าอัตโนมัติ อัตโนมัติเมื่อถึงเวลาไปเองเลยบ่ เอายาก
ครับ อ้าวบ่ได้ให้ทั้งหน่อย
ขี่รถ
ได้ทางนี้
ขี่รถเอารถผู้เหมือนมีรถหยัง รถเกียร์ออโต้อยู่บ่ รถเกียร์ออโต้ต้องไปเปลี่ยนเกียร์บ่ บ่ได้เปลี่ยนเลยบ่ฮอดเวลาเปลี่ยนเองมันเรียกว่าอัตโนมัติ ฮอดเวลาไปเองมันอัตโนมัติอันนี้กันไหนได้เอาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้ มันก็เป็นอัตโนมัติของมันยามมันได้บุญ มันสิเป็นแนวนั้น บ่ต้องบอกให้มันให้ บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง มีอย่างเดียวที่เราต้องสร้างเอาไว้ แล้วมันก็สิได้ผลอัตโนมัติของมัน อัตโนมัติแต่ว่าเราก็ต้องมาสร้างเอาไว้เนาะมื้อนี้อาตมาจะใช้เวลาในการแสดงที่ไปที่มาของการฟังเทศน์เวสสันดรชาดกว่าเป็นหยังต้องมาฟังเทศน์เวสสันดรชาดก กระดังอาตมาที่กล่าวมาแล้วอธิบายมาแล้ว อันนี้ก็เป็นสังเขปนะก็เข้าใจง่ายสรุปให้ฟังก็บ่ใช้เวลาหลายเนาะเอาท้ายที่สุดในการแสดงพระธรรมเทศนาก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนจงประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการตามหลักพระธรรมที่ได้แสดงมาเมื่อเอาพอสมควรเวลาจึงขอยุติลงพระธรรมเทศนา ไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ เทศหลายอย่างปวดเจ็บปวดขา
มื้อนี้มาฟัง เทศน์เป็นมื้อแรกของวัดแก้วมงคลบ้านกุดสมบูรณ์ ในเขตตำบลดอนใหญ่มีการ เทศน์บุญมหาชาติ บุญพระเวส เวสสันดรชาดกเป็นคืนแรก ฟังหันฟังเทศน์มาลัยหมื่นมาลัยแสน เว้าเรื่องอานิสงส์ ของการทำบุญ ในการเกิดเป็นเทวดา เฮ็ดบุญส่ำนี้ได้ อานิสงส์ส่ำนี้เฮ็ดบุญส่ำนี้ได้อานิสงส์ส่ำนี้ ก็ไล่ไปจนถึง ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรผู้ใดอยากไปร่วมเพิ่น ฟังเวสสันดรชาดกให้จบลงภายในมื้อหนึ่งวันเดียว แล้วก็แต่งเครื่องพัน มีข้าวพันก้อน ข้าวพันก้อน ดอกไม้พันดอก ประทีปประทีปก็ 1,000 เครื่องบูชา เริ่มเทศน์จริงๆ ก็มื้ออื่น มื้ออื่นเป็นมื้อเริ่มเทศน์เวสสันดรชาดก มีหมู่คู่มาฟังเทศน์ มีครูบาอาจารย์จากวัดต่างๆ ที่เพิ่นตีกานิมนต์มาฟัง และมาเทศน์ ทั้ง 13 กัณฑ์ 13 ผูกจึงจบ มื้อนี้ก็มีหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ รักษาการเจ้าคณะอำเภอ หลวงประธานบ้านหนองขุ่น ประธานบ้านดอน มาร่วมสวดมนต์ในช่วงภาคค่ำมื้อนี้ การเทศน์เวสสันดรหรือว่าบุญผะเหวดเป็นบุญประเพณีของชาวอีสาน บุญเดือน 4 ฟังเทศน์เวสสันดรชาดก ญาติโยมก็ได้ทำบุญในทาน ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศล การเทศน์เวสสันดรเป็นการพรรณนาถึงมหาชาติ คือชาติใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บำเพ็ญบารมีทาน ก่อนสิได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีครบบริบูรณ์ 30 ทัศ หรือว่าบารมี 10 ทัศ เป็นชาติใหญ่หลักๆ ก็ 10 ชาติ ชาติเวสสันดรเป็นชาติสุดท้ายที่จะมาตรัสรู้ พระองค์ก็ได้ไปเป็นเทวดา เป็นเทพบุตรอยู่ชั้นดุสิต ได้มาตรัสรู้ แล้วก็ได้มาเทศน์เวสสันดรให้พระยุรญาติฟัง สมัยที่พระองค์ไปเยือนกรุงกบิลพัสดุ์ ในคืนนี้ก็คงจะบ่มีหยังหลาย คงจะแล้วส่ำนี้ มีครูบาอาจารย์มา ที่เปรียบเทียบกับสมัยก่อนนี่ก็แตกต่างกันหลาย เพราะว่าคนสมัยก่อนอยู่บ้านอยู่เฮือนหลาย คุมื้อไปทำการทำงาน เหลือแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน ในค่ำคืนนี้เพิ่นก็จัดงานอยู่ มีมหรสพอยู่วัดเพิ่น ตอนนี้มหรสพก็กำลังเตรียม หลังจากฟังเทศน์แล้วก็คงจะเฮ็ดมหรสพ การฉลอง เฮ็ดโบสถ์แล้วใหม่ๆ พุ้น แล้วใหม่ๆ ต่อไปครูบาอาจารย์ก็จะให้พร ให้พรแล้วหลังจากได้พักผ่อน
นัดหมายมื้ออื่นเอาได้บ่ได้ยาย นะ เอาตามเจ้าหรือเอาตามข่อย เอาตามข่อยเนาะ เอาละเอาตีสี่เทศ เจ้าอย่าลุกเด้อบ่เด้อบ่จ้างเจ้า เอาตีสี่เทศ
วันเสาร์เริ่มเทศน์ตี 4 กัณฑ์แรก เทศน์ทศพร เทศน์ทศพรกัณฑ์แรก มื้อวันเสาร์ตี 4 คงจะไปจบพุ้นละ 5 โมงแลง 5 โมงเย็น
ผู้ใดอยากฟังลำก็ฟัง ผู้ใดอยากฟังลำก็มานอนอยู่เฮือน ข้อยบ่อยากฟัง ข้อยก็สิมานอนอยู่เฮือนข้อย นอนอยู่เฮือนข้อยได้ใหญ่
ไผสินอนนี่เทศน์ตะเดิกมื้ออื่น ไผสินอนแน่ ตื่นเดิกแล้ว เทศน์ตะเดิก
รับพรก็ได้ จังว่า รับพรก็ได้ ยะถา
เพิ่นให้พรบัดนี้ พรจากครูบาอาจารย์
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง มาบอกว่าล่ำเนี่ย ทำการแสดงได้ ลำเปิดเพลงก็แล้วแต่ ครูบาอาจารย์เพิ่นแล้ว
ทางกลับ
เมื่อบ่
ครับ เมื่อครับ ครับ
กลับ
อ้าว ลงไลฟ์ก่อนมื้อนี้ ลองทดสอบไลฟ์
ยังไลฟ์สดอยู่
<laughs>